มูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ พัฒนาการศึกษาไทยเพื่อปวงชนและแผ่นดินเกิด โครงการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพ ครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษา โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
Okay, now why do we put dot, dot, dot? To show ใช่ to show it's incomplete.
She likes peanut butter. หล่อนชอบเนยถั่วในประโยคสมบูรณ์มีตัวเอง มีประธานมีกริยาหรือประธานกริยากรรมแล้วสมบูรณ์
หลักสูตรที่มาอบรมนะคะคือ Reading Builds Fluence วิทยากร Aj.Mathew กับ Aj.itthi ค่ะ อาจารย์สอนเข้าใจง่ายดีค่ะ ให้ลองอ่านทดลองอ่าน แล้วก็ฝึกออกเสียง คำไหนที่ออกเสียงผิดอาจารย์ก็จะแก้ให้ การตั้งคำถามจากเรื่องที่อ่าน แล้วก็การตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน เข้าใจง่ายค่ะ การอธิบายชัดเจน แล้วก็ประทับใจอาจารย์เป็นกันเอง
วันนี้ก็มามาอบรมในหลักสูตรอ่านอังกฤษเสริมความคล่อง Reading Build Fluency วิทยากรที่สอนวันนี้ก็จะเป็น Aj.Mathew กับ Aj.itthi ความรู้ที่จะเอาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างแรกก็ต้องบอกว่าเราสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยมาใช้พัฒนาตนเองก่อน ซึ่งเป็นระดับแรกเลย หลังจากนั้นก็เทคนิคการอ่านอังกฤษนะคะของอาจารย์ที่ใช้ในห้องเรียน ท่านก็จะพยายามให้เราเน้นว่าให้เด็กได้ฝึกอ่านอ่านออกเสียงทีละคน ซึ่งถ้าเกิดมีการอ่านผิดเป็นคำๆขึ้นมาเนี่ยท่านอาจารย์ก็จะบอกว่าให้เราแก้เสียงเสียงนั้นเลย แล้วพยายามให้เด็กพูดใหม่เป็นประโยค เพราะท่านจะเน้นเสมอว่าการสื่อสารเนี่ยเป็นการพูดโดยใช้ประโยค อยากจะฝากขอบพระคุณไปกับทางมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ด้วยนะคะ ที่ได้เปิดการอบรมดีๆ ครั้งนี้ขึ้น เพราะว่าเราก็จะได้นำความรู้ที่ได้เนี่ยไปพัฒนาเด็กๆของเรานะคะ ซึ่งก็จะเป็นอนาคตของชาติต่อไป ขอบคุณค่ะ
จากความสำเร็จของการจัดโครงการ ด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ครู อาจารย์ ในการนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาต่อประเทศชาติ และตอบแทนสังคมอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน